สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพา มาชม ฟาร์มไก่ชนอีกแห่งนะครับผม ซึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ผมก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมา เยี่ยมชมนะครับ ก็เลยถือโอกาส ถ่ายรูปบรรยากาศนะครับผม ของฟาร์มไก่ชนแห่งนี้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นฟาร์มไก่ชนสายพันธุ์พม่านะครับ ก็จะ มีพ่อพันธุ์อยู่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็แม่พันธุ์กว่า 30 ตัวเลย ในนี้ก็จะเป็นการเลี้ยงแบบ ระบบปิดนะครับผม ก็ใช้ตะข่าย เหล็ก ล้อมรอบแล้วก็ ล้อมด้วยตะข่าย พลาสติกอีกทีนะครับผม เพื่อป้องกัน ไม่ให้ ได้รับความเสียหายจาก ภัยคุกคามต่างๆนะครับผม และนี่ก็จะเป็นพม่าสายพันธุ์ ลูกผสมนะครับผม ก็จะ มีโครงสร้างค่อนข้าง จะใหญ่หน่อยนะครับผม เป็นพม่าเหลี่ยมนะครับผม โยกถอดถอยแข้งเปล่า แล้วก็แผลคมนะครับผม ซึ่งเราก็ได้ทำลูกไก่จำหน่ายอยู่นะครับ ในราคา จับต้องได้นะครับผม ก็ ผลิตออกมา อยู่เรื่อยๆนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ สอบถามที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผม ซึ่งผมก็จะได้นำไก่ชนสายพันธุ์ต่างๆนะครับผม เพื่อมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับ เพื่อนคนไหนที่มีความสนใจในกีฬาไก่ชนนะครับผม ก็ มาพูดคุยกันได้นะครับผม ในราคา จับต้องได้ ครับผม นอกจากสายพันธุ์พม่าแล้วนะครับ ก็จะมีสาย พันธุ์ ไก่เชิงนะครับ ไก่เชิงไทย ซึ่งผมก็ได้ ทำการ เพาะอยู่นะครับ ก็รอติดตามต่อไปนะครับผม